เปิดสองทายาทพิมรี่พาย เรื่องราวความรักและครอบครัวของพิมรี่พาย ปัจจุบันพิมรี่พายมีลูก2คน คนโตเป็นผู้ชายชื่อฟาเดล และคนเล็กเป็นผู้หญิงชื่อโซเฟีย โดยสามีคนแรกคือคุณพ่อของน้องฟาเดลนั้นอยู่ด้วยกันมา7 ปี แต่เพราะความที่มีแฟนตั้งแต่ยังเด็กยังไม่เข้าใจความรัก ทำให้ตัดสินใจเลิกกัน ส่วนสามีคนที่สองคุณพ่อของน้องโซเฟียก็ทิ้งเธอไป แม้จะไม่ค่อยสมหวังด้านความรัก แต่เธอก็ไม่คิดท้อถอย ตั้งตัวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรอง คอยดูแลลูกๆอย่างดีเสมอมา นอกจากบทบาทของแม่ค้าฝีปากกล้าแล้ว พิมรี่พายยังมีอีกมุม ที่ทำเอาประทับใจไปทั้งโซเชียล เพราะเธอไม่ได้เป็นแค่ผู้รับอย่างเดียว แต่ยังชอบเป็นผู้ให้อีกด้วย ใครที่ขาดแคลน คนยากคนจน เธอก็ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ทั้งนำเงินจากการขายของมาซื้อของบริจาค รวมไปถึงเข้าไปปลดหนี้และให้กำลังใจผู้คนที่มีโอกาสน้อยกว่า ให้มีความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อย่างเช่น ทุ่มเงินหลักแสนร่วมทำบุญมูลนิธิธรรมานุรักษ์ มอบเงิน 300,000 บาท เป็นค่าเทอมเด็กนักเรียน รุ่นน้องวัดเจ้ามูล ออกตระเวนเป็นแม่ค้าเร่แจกกับข้าวฟรีตามหมู่บ้านต่างๆ ที่สำคัญยังเป็นแบบอย่างของลูกกตัญญูที่ดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดี เงินเก็บทั้งหมดจะให้คุณพ่อไว้ และพีคสุดๆ กับเซอร์ไพรส์ให้เงินสด 5 ล้านบาทเป็นของขวัญแม่ ถึงจะมีชื่อเสียงในฐานะเป็นแม่ค้าออนไลน์และยูทูบเบอร์ แต่สาวเก่งอย่างพิมรี่พาย ก็ยังไม่หยุดทำตามความฝัน ล่าสุดเธอก็มีผลงานร้องเพลงเป็นของตัวเองครั้งแรก กับซิงเกิลอย่านะคะ ที่มีเนื้อหา 17 คันๆ มาพร้อมกับท่าเต้นตามสไตล์ของตัวเอง ปล่อยเพลงปุ๊บ กระแสก็แรงเกินต้าน ยอดวิวถล่มทลายทะลุ 20 ล้าน แถมยังขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งมาแรงบน YouTube มาแล้ว ต้องยอมรับเลยว่าความสามารถของเธอนั้นไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นด้านไหน ก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตา ที่ดูเป๊ะอยู่ตลอด แต่แฟชั่นของพิมรี่พายก็จัดว่าเผ็ดร้อน แซ่บนัวสไตล์สายฝอที่มีความเซ็กซี่ แต่วันไหนอยากเป็นทางการก็ดูหรูแพงได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการใส่ชุดทำงาน ไลฟ์ขายของ หรือแม้แต่วันสบายๆ เธอก็ไม่เคยพลาดสักลุค พอพลิกมาแต่งชุดไทยก็ยังงดงามแปลกตาไปอีก สาวๆคนไหนที่ชอบแฟชั่นแล้วก็ลองไปส่องการแต่งตัวของเธอกันได้